สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง MotorMaster ช่องของเรานำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับยานยนต์ รีวิวรถใหม่เทคโนโลยียานยนต์และข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับรถยนต์จากทั่วโลก ถ้าคุณเป็นคนรักรถอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกการอัปเดตจากเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Chevrolet Colorado สองพันยี่สิบห้า รถกระบะขนาดกลางที่ได้รับการพัฒนาใหม่ล่าสุด พร้อมทั้งข้อมูลเรื่องราคาและสเปคที่น่าสนใจ รุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในรถกระบะที่หลายคนรอคอย เพราะ Chevrolet ได้ปรับปรุงทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีให้ทันสมัยยิ่งขึ้น เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Chevrolet Colorado สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ดูดุดันทันสมัยและแข็งแกร่งมากขึ้นด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่มีเส้นสายโฉบเฉี่ยว ไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวที่ให้แสงสว่างชัดเจน กันชนหน้าดีไซน์ใหม่ที่เสริมความบึกบึน รวมถึงฝากระโปรงหน้าที่มีเส้นสายเพิ่มความสปอร์ต ด้านข้างของตัวรถมีเส้นตัวถังที่คมชัดและดูแข็งแกร่ง ซุ้มล้อถูกขยายให้กว้างขึ้นเพื่อรองรับยางขนาดใหญ่ขึ้น และเพิ่มความบึกบึนให้กับตัวรถ รุ่นนี้มาพร้อมล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบเจ็ดถึงยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยนอกจากนี้ยังมีบันไดข้างที่ออกแบบมาเพื่อความสะดวกในการขึ้นลงรถ ด้านท้ายของโคโลราโด สองพันยี่สิบห้า มีไฟท้ายแบบเลดดีไซน์ใหม่ที่ให้ความสวยงามและความปลอดภัยยิ่งขึ้น ฝาท้ายกระบะสามารถเปิดได้ง่ายและรองรับน้ำหนักได้ดีขึ้น โดยยังมีฟีเจอร์ช่วยเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าในบางรุ่น มาพูดถึงภายในห้องโดยสารกันบ้าง Chevrolet Colorado สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูหรูหรา ทันสมัยและใช้งานง่ายวัสดุภายในใช้หนังและวัสดุคุณภาพสูง เพิ่มความรู้สึกพรีเมียมคอนโซลกลางออกแบบให้มีพื้นที่เก็บของมากขึ้น พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันที่สามารถควบคุมระบบต่างๆได้สะดวก หน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด สิบเอ็ดจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงคุณภาพสูงจาก Bose ที่ให้ประสบการณ์การฟังเพลงที่ยอดเยี่ยม ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติที่สามารถปรับอุณหภูมิแยกฝั่งได้ เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง และมีระบบทำความร้อนระบายอากาศ ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Chevrolet Colorado สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ที่ทันสมัย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบช่วยรักษาเลนระบบเตือนมุมอับสายตาระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองรอบคันที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ขุมพลังของ Chevrolet Colorado สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด ลิตรเทอร์โบ สี่สูบที่มีให้เลือกหลายระดับพลังงาน รุ่นมาตรฐานให้กำลัง สองร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้า และแรงบิด สามร้อยห้าสิบเอ็ด นิวตันเมตร ส่วนรุ่นสูงสุดให้กำลัง สามร้อยสิบ แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดรองรับการขับขี่ทั้งแบบขับเคลื่อน สอง ล้อ และขับเคลื่อน สี่ ล้อ ระบบกันสะเทือนได้รับการปรับปรุงให้มีความนุ่มนวลและยึดเกาะถนนได้ดีขึ้น ระบบช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่ ส่วนด้านหลังเป็นแบบแหนบเพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุก Chevrolet Colorado สองพันยี่สิบห้า มีหลายรุ่นย่อยให้เลือกตั้งแต่รุ่น Work Truck ที่เหมาะกับงานบรรทุกรุ่น แอล ที ที่เพิ่มความสะดวกสบายรุ่น แซด เจ็ดสิบเอ็ด ที่เน้นการขับขี่แบบออฟโรดและรุ่น แซด อาร์ สอง ที่เป็นตัวท็อปสำหรับสายลุยโดยเฉพาะ ส่วนราคาของ Chevrolet Colorado สองพันยี่สิบห้า ในตลาดสหรัฐอเมริกามีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ สามหมื่น ดอลลาร์หรือราว หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชันที่เลือก หากนำเข้ามาขายในไทยราคาน่าจะสูงขึ้นจากภาษีนำเข้า ซึ่งอาจอยู่ในช่วงหนึ่งล้านห้าแสนถึง สอง ล้านบาททั้งนี้ต้องรอดูว่าทาง Chevrolet ประเทศไทยจะมีการนำเข้ามาจำหน่ายอย่างเป็นทางการหรือไม่ สรุปแล้ว Chevrolet Colorado สองพันยี่สิบห้า เป็นรถกระบะที่ได้รับการพัฒนาให้ทันสมัยขึ้น ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหารถกระบะขนาดกลางที่มีความสามารถรอบด้าน ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง MotorMaster ของเราเพื่อรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์ทุกประเภทแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ